คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม เห็นชอบขยายเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงไปลิตรละ ห้า บาท ออกไปอีก สี่ เดือนค่ะ จะมีผล ยี่สิบเอ็ด มกราคมไปจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเสนอความเห็นว่าให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง พิจารณาการบริหารจัดการเสถียรภาพของราคาน้ำมันดีเซล และสถานะทางการเงินของกองทุนให้มีความเหมาะสม โดยพิจารณาปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลทันทีลิตรละ หนึ่งถึงสอง บาท และบริหารจัดการให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลอยู่ในช่วงราคาลิตรละ สามสิบสามถึงสามสิบห้า บาทประกอบกับการพิจารณาจัดเก็บเงินเข้าสู่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในอัตราที่แตกต่างกันตามประเภทน้ำมันดีเซลนะคะ รวมถึงให้ไปพิจารณาความเป็นไปได้ในการนำเอาเทคโนโลยี เช่นแอปพลิเคชัน หรือบัตรส่วนลดมาใช้ในการอุดหนุนราคาน้ำมันต่อไปในอนาคต เพื่อให้ดำเนินการได้อย่างเหมาะสมตามกลุ่มเป้าหมายค่ะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะครบปีแล้วนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกระทบต่อการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตลดลงรอบละเกือบหมื่นล้านบาทค่ะ